And I like this over here. There's like a little runoff too. It's where they,
Oh, yeah.
yeah, it's like a little spring on the side of the hill.
ทุกคนคะที่นี่ก็คือภูเขาเรเนียนะคะ Mount Rainier เนาะตรงนี้ก็คือเขามีชื่อเรียกนะ ชื่อว่าพาราไดนะคะ ตรงนี้นี่คือสวยมากๆนะทุกคนสวยจริงๆ สวยแบบชนิดที่ว่าเห็นแล้วคือต้องทึ่งอะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเอาละค่ะ กลับมานะคะ กลับมาเที่ยวที่ภูเขาเรเนียกันต่อเนาะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ย แจงก็มาถึงพาราไดซ์นะคะพาราไดซ์เป็นชื่อของสถานที่นะคะ ที่เป็นที่เดินเขาสุดยอดฮิตของนักท่องเที่ยวแล้วก็นักเดินเขานะคะพี่ๆเพื่อนจ๋าเอาละค่ะ ก่อนที่จะไปต่อนะคะ หมายถึงว่าไปต่อตอนที่แจงกำลังเดินขึ้นเขาเนาะแจงขออนุญาตพูดเกี่ยวกับภูเขาเรเนียก่อนนะคะ ภูเขาเรเนียเนี่ยเป็นภูเขาที่ใหญ่มากๆนะทุกคน ถ้าขับรถนะคะ ขับแบบไม่หยุดเลยนะคะ จะใช้เวลา 8-10 ชั่วโมงในการขับรถรอบภูเขาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบว่าไปเที่ยวแบบค่ำไหนนอนนั่นก็ประมาณ 2 วันถึงจะเที่ยวทั่วภูเขาเรเนียนะคะ เอาละค่ะ ไปเดินเขากับแจงนะคะ ทุกคนพร้อมหรือยัง Let's go ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้กำลังเดินนะคะ Hiking ไปข้างบนภูเขานะคะทุกคนเดี๋ยวรอคุณจรกับคุณลุงก่อนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโรงแรมนะ น่าจะเป็นโรงแรมนะคะทุกคนช่วงที่รอคุณลุงนะคะ กับคุณป้านะแจงให้ดูดอกไม้ มันสวยมากเลย ทุกคน โอ้ย มันสมชื่อที่เขาเรียกว่าพาราไดซ์จริงๆนะทุกคน
Everything drains. Why?
I'm joking.
Why? This is, you don't enjoy this?
Dark humor. I'm gonna fall right there, <laughs> and you're gonna laugh.
So Jang pointed out
You'll be swept away in the flash flood.
that we actually have
You can laugh.
แจงลืมเอาถั่วลิสงมาด้วยทุกคน
Oh, thank you.
เพราะว่าที่นี่จะมีกระรอกชิปมังมาขออาหารคนกินนะคะ
The cool air to come in.
แจงลืม แจงเสียดายมาก
Oh no, we didn't even turn on the fan. Just trying to get in and through the window.
Yeah.
คุณลุงกำลังถ่ายรูปดอกไม้นะคะ แกบอกว่าสวย
Here we go. I pulled a plant.
ไม่รู้ว่าเราจะเดินได้ไกลขนาดไหนนะคะ
Beautiful.
คุณป้าเขาปวดหลัง ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนนะ จะไปถึงฐานภูเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ มารอลุ้นกันนะคะอุ๊ยมันสวยมากพี่พี่เพื่อนจ๋ามันสวยมาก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  <laughs> มันบรรยายเป็นคำพูด ก็คงบรรยายไม่หมดหรอกค่ะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าถ้าได้เห็นด้วยตาจริงๆ ทุกคนจะว้าวมาก จะว้าวจริงๆ ดูท้องฟ้าสวยงาม เดี๋ยวแจงมาใหม่กับคุณจร อันนี้คือเราจะไปได้เท่าที่ไปได้นะคะทุกคน นี่ ไปได้เท่าที่ไปได้ อู้แจงชอบหญ้า ตรง เห็นไหมคะ ตรงภูเขาแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้แล้วมันมีหญ้าแล้วก็ดอกไม้ป่าขึ้นนะคะ สวยมากๆเลยโอ้ย สวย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  Sorry about that. ยังไม่เห็นชิปมังเลย ชิปมังแล้วก็น้องกระรอก
Are these like steeplechase bushes, like in the Poconos?
I'm not sure. I've heard the name, but I'm not sure I know who.
They had a bunch of them go over.
มาแล้ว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 ไปละไปละไปละ <laughs> ไปละ ชิปมังไปละ ชิปมังกระรอกกระแตนะคะ ชิปมังก็กระแตนะคะ สกอร์ก็กระรอกนะทุกคน โอ้ยสวยจังเลยดอกไม้สีขาว นู่น ว้าว
Okay, so paved road going up.
ว้าว ผักป่าก็มี ผักป่ากินได้ก็เยอะแยะ
Hooray. Down.
Down with the down.
10th Mountain Division.
Let me know when you want some water.
In honor of those who served in the 10th Mountain Division.
And yeah, I 10th Mountain
คุณจอน chipmunk chipmunk ฮัลโหล one chipmunk.
It was a World War
Oh, where you going?
Oh my
Where you going?
Final battle.
Where you going?
What a cutie.
Yes.
Yeah, we didn't actually.
อ๋อเสียดายไม่ได้เอาถั่วมาด้วย เสียดายมากๆเลย
You missed a zooming.
Zooming.
What's the matter? Oh, the chipmunk?
Squirrel.
Yeah, chipmunk.
Yeah.
A kitty?
It'll probably come and try and ask you for food.
No, a chipmunk doing zoomies.
Yeah.
Cheers.
It'll come and ask you for food.
She got it all back.
ทุกคนค่ะ I'm here. ทุกคนมันสวยมากๆเลย สวยจริงๆ อยากทุกคนได้มาเห็นกับตา มาเห็นด้วยตา เอาตากล้อง <laughs> ตากล้องหมุนกล้องหนีแล้ว หมุนกล้องหนีนางเอกแล้วทุกคนดูสิอ้าว
Okay.
อากาศเย็นนะคะ ข้างบนเนี่ย อากาศเย็นแล้วก็โชคดีวันนี้
Right.
มีแดดแต่ไม่ร้อนนะคะทุกคนไปเราจะไปถึงไหนกันเนาะ
Oh, wow. Oh, wow. Look at this nice valley.
โอ้
Let's go mountain biking.
อืม
Can I go? Is that a path or is that just a...
Look,
I think it's a path that intersects.
Oh, nice.
you can just roll down the wildfire fires.
But again, you head down, you're headed back.
Until I get spiked?
Yeah.
<laughs>
น่าจะเป็น stream นะคะทุกคนภูเขาเรเนียเนี่ยมันกว้างใหญ่นะคะ มันไปได้หลายทางเนาะยะยะตะกี้นี้เราเห็นน้อง chipmunk นะทุกคน มันขึ้นไปบนภูเขาได้หลายทางนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกที่จะขึ้นไปแบบไหนนะคะ
Yeah, really narrow trees.
อู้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  ตรงนี้คือเป็นแบบขึ้นไป Look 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 look.
You may be right. He's coming looking for food.
Yeah.
Like, feed me.
Yeah.
Feed, oh, you're not going to feed me? Screw you. I'm going away.
Don't we have some accidentally dropped peanuts with us?
Jang forgot. She got a whole
Ah.
Yeah, I forgot.
bag and then she forgot.
I bought it.
That's okay.
And my bad. I mean, we again, we should have laid up everything we needed last night
Yeah.
and didn't do it.
Yeah, for that mini bear.
Yeah.
น้องเขามาขอกินนะคะ
Oh,
ตรงเนี้ยมันเป็น
oh goodness, just look up there. Then now you got all the color coming down at you.
Yeah, oh my goodness, so beautiful. ตรงนั้นนะคะ
That's a good view.
ว้าว น่าสงสารน้องจังเลยอ่ะ <laughs> I feel bad about the
Peanuts. Yeah.
peanut. Yeah, sorry, my bad.
Again, technically we're not supposed to anyway, so
<sighs>
don't feel too bad.
ไป
Not that I ever hold apologize.
เดินต่อนะ ตรงเนี้ยเดินแบบง่ายๆ สบายๆ อย่างที่แจงพูดนะว่ามันมีเส้นทางนะคะ อ้อมซิกแซกเอาแบบที่แบบว่าผจญภัยแบบเดินเขาแบบสุดๆนะคะ อันนี้คือง่ายแล้วนะ เราเดินแบบเดินไปหยุดไป ถ่ายคลิปไปนะคะ มันอดไม่ได้หรอกค่ะ มันสวยมากๆเลย ช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไร เพราะยังไงวันนี้เราก็ จะใช้เวลากับการ เดินเขานะคะทุกคน ดูสิ อ๋อ stream มี stream เล็กๆ นู่น ดอกไม้ ว้าว
Anyone? Anyone?
ดูสิ
You got any mini bear bells or
Okay.
mini bear spray?
เขาตามคน
Identified rules of stuff up there.
เขาตามคน ชิปมัง
Oh, look at that right there. I can see a little spring coming down.
น้องมาขอกินเห็นไหมคะ
Oh yeah.
And I like this over here. There's like a little runoff too. It's, you know, where they,
Oh yeah.
yeah, it's like a little spring on the side of the hill.
We're going to head back. Is that where I'm going?
You guys can go up. You might as well. We're gonna go down.
Okay.
We meet at the lodge.
And there should be some right there too.
Yeah.
It won't be
เห็นชิปมังไหมคะ
Yeah.
I know the
Yeah. You have seen them.
And I've got a picture of them now that I know that.
โน่นโน่น chipmunk chipmunk โอเคเราไปต่อนะคะ ทุกคน
Hey, do chipmunks carry Giardia or not?
I honestly don't know. My brother tried to pick one up.
คุณลุงคุณป้าเขาเดินได้ไม่ไกลนะคะ เขา ดีไซน์นะคะ เขาเลือกที่จะ what
I need a bottle of water.
ไปไหนแล้ว ทุกคนตอนนี้แจงเดินถอยหลังนะคะ ดูสิ น้องเขาตามพวกแจงนะคะ ชิปมังตัวนี้เนี่ย ตื้อจริงๆเลย โคตรตื้อเลย <laughs> โอ้ย ขอโทษน้องจริงๆ อุตส่าห์ซื้อ ถุงบักเอฟเลยนะคะทุกคน <laughs> เนี่ย อย่างเงี้ยทำให้แจงรู้สึกผิดนะเนี่ย แจงรู้สึกผิดมากๆนะคะ ที่แจงตั้งใจว่าจะเอาถั่วลิสงมาด้วยแล้วแจงดันลืมโอ้มันสวยจังเลยทุกคน สวยมากๆเลย Oh my goodness โอ้ยทุกคน มันช่างเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้อยากให้พ่อแม่มาเห็น อยากให้ครอบครัวมาเห็น อยากให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้มาเห็นด้วยกันกับตานะคะว่ามันเป็นอะไรที่ amazing มากๆ มันเป็นอะไรที่แบบ so nice, so beautiful. I'm so happy. Oh, this is paradise. Welcome to paradise. This is Washington. Welcome to Washington. Welcome to Mount Rainier. Yeah, this is the national park. Oh, look at those flowers, guys. Wow. นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมาก มากจนกระทั่ง เราต้องจอดรถนะคะ แล้วก็เดินนะคะ ทุกคน
Found mountain flower.
Yeah, you can pick this one though. That's why.
Oh.
เจ้าหน้าที่นะคะทุกคน
Yeah, we saw this one, a little mountain heather. It looked like bells.
เจ้า หน้าที่เขากำลังแนะนำ
And then the one that looks like, I thought they were Indian paintbrushes.
Yeah.
They are? Okay, they're pink too, which is really neat.
Mm-hmm.
There we go. Yeah.
What was the honeysuckle? That looked like a honeysuckle, but it also looked like a star.
The big white flower. Was it this, the lily?
เจ้าหน้าที่
There's
There's tons of avalanche lilies right now still.
Yeah, that's what it was.
Yeah.
Wow.
Yeah, so there's, you're welcome.
Thank you.
Scarlet paintbrush, magenta paintbrush.
Yep.
Wow. So yeah, they're,
So they're both Indian paintbrushes.
That's what they were.
Mm-hmm.
yeah. Yeah, I'm used to seeing like the orange and the yellow.
You're right. You were right. You were right. And we
Yeah.
So,
saw the aster, which is one of my favorites.
อ้าว
oh wow, I should have known that.
ให้เข้าคุยกันไปก่อนนะคะ
And then
You need to have stuff like that.
Is that relatively
April,
It's not on that people.
fresh? Yeah, it's all over. Just
เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมเอ่ยค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ แจงสาวบ้านป่าต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันยาวเกินไปเนาะมีต่อคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาความสวยของพาราไดซ์นะคะ มาฝากแน่นอนค่ะ Hello friends. Thank you so much for your support, guys. I appreciate that. Thank you. See you next time. Bye. Take care.